เด็ดหน้าใสของแม่สิตานะคะ ที่ครูปานะคะ ใช้นะคะ ทุกวันจริงๆ แล้วก็รีวิวพวกเรานะคะ ตอนนี้นะคะถึงขั้นตอนบำรุงหน้าของเราแล้วนะคะครูจะบำรุงหน้านะคะ ตัวแรกเลยนะคะเป็นนะคะน้ำตบนะคะพฤกษาทิพย์ค่ะที่ผสมพฤกษามงคลไม่พอมีเนื้อทองคำอยู่คุณเห็นไหมคะนะคะ เพิ่มความสวยเพิ่มความชุ่มชื่น เพิ่มความนะคะน้ำให้อิ่มน้ำอิ่มนวลบนใบหน้าของเราไม่พอเพิ่มความมงคลด้วยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วค่ะนี่ เราจะตบตบตบไปนะคะ ตัวนะคะเนื้อครีมเซรั่มนะคะ หรือนะคะน้ำตบของเราก็จะไปนะสร้างปฏิกิริยาของเราและตัวต่อไปค่ะ ตัวที่สองเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะครูปาก็จะใช้เหมือนเดิมค่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเซรั่มไดโวนะคะอสุจินะคะ อ่าเซลมอน ตบลงไปที่หน้าเราค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าใช้ดีไม่พอขายดีต่างหากนะคะเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนอากาศหนาวแค่ไหนนะคะ เซรั่มไดโวของเราไม่เคยทำร้ายผิวเลยค่ะ มีแต่ดูแลหนาวนะคะ หนาวแบบติดลบนะคะ หน้าก็ไม่แห้งหน้าก็ไม่แตกนะตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นตัวนี้เลยนะคะวีต้าสกินซิมไว้ของเราถ้าใครนะคะ search ดูซิมไว้นะคะ เป็นส่วนผสมที่ดีที่สุดเลยนะคะ ที่บำรุงผิวหน้าให้ผิวขาวใสกระจ่างใสนะคะซิมไว้ของเรานะวีต้าสกินตัวนี้ซองละแปดสิบเก้าบาทค่ะบำรุงก่อนนอนนี้คือคนผิวดีนะคะ เราไม่ต้องกลัวและที่สำคัญครูใช้พอกเยอะมาก ตัวต่อไปเป็นกู๊ดไนท์ไมครีมค่ะนะคะกู๊ดไนท์ไมครีมตัวนี้นะคะบำรุงหน้าก่อนนอนตื่นเช้ามาหน้าเด้งหน้าเด็กมันตูดเด็กหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ลดจริงๆนะคะนี่นะคะ ขั้นตอนใครบอกว่ายุ่งยากก็แล้วแต่นะคะ แต่บอกเลยว่าหน้าของเรานะคะ ถ้าเป็นสิวเป็นฝ้านะคะ หน้ามันไม่คุ้มนะคะทุกคนค่ะบำรุงได้บำรุงใจอย่าได้แคร์นะคะ สูตรเด็ดหน้าใสนะคะ ตัวต่อไปนะคะ จะตบนะคะด้วยนี่ตัวนี้อีกทีหนึ่งล็อกความรวยค่ะเนี่ยกับพฤกษาทิพย์ตบลงไปค่ะตบแล้วรวยตบแล้วปังใช้ทาแล้วเฮงหน้าตื่นเช้ามามีความสิ่งดีๆผิวพรรณออร่าหน้าเด้งหน้าเด็กเป็นซุปเปอร์สตาร์นะคะ เห็นไหมคะกับสุดยอดของเราเลยนะคะ กับสูตรเด็ดหน้าใสของเรานะคะ นี่นะคะ สูตรเด็ดหน้าใสของเรานี่เลยนะคะ ที่เราใช้ก่อนนอนทุกวันนะคะ สูตรเด็ดของแม่สิตานะคะ กับ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตา รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตาค่ะ love มากไปนอนแล้วนะคะ